ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้มีสายรายงานว่า มีผึ่งใหญ่ครับเขามาตัดแนวมันเขาเห็นผึ่งใหญ่อยู่รังหนึ่ง เขาบอกอยู่แถวหนองมันเนาะนี่หนองมันมาพันไก่เหมือนเดิมครับผมนี่ พันไก่เดินไปแล้วครับ ไป ดูกันเลยว่า จะใหญ่เหมือนเขาว่าไหมเขาว่าผึ่งใหญ่วะ ไปเลยครับผม เจอแล้วครับผมที่สายรายงานครับ
ลุยกันเลยครับต่ำ
นู่น อ๋อมันคือที่แปลกๆอ๋อรอยหนูก็ยังมากดู รอยกุยมีหนูใหญ่ทำแม่นี่ วันหลังจะได้มาหาใส่แถวนี้เด้หนูนี่ รอยหนูครับผม รอยหนูใหญ่โกยดาน นี่ครับผึ่งใหญ่ครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับมาดูรังผึ้งครับผม รังหนาจะแก่มากครับ ตอนใครมาปักธงทำไมเนาะนี่เนาะ แต่นานเลยแหละตัวหู ติดใจหนูไม่หายครับ จะทำครบแป๊บนึงครับ มาเห็นรังหนึ่งครับรอยรังล่างครับผม ครับ มา อยู่นานกันเด้อ อาจจะเป็นรังเดียวกันครับ รังนี้ เพราะเราย้ายลงไปจูงต่ำครับ นู่นพันไก่เดินไปสำรวจนู่น เดี๋ยวผมไปหากิ่งไม้ไปทำครบก่อนครับ ครับก็เริ่มทำครบกันแล้วครับผม พันไก่ก็เกือบเสร็จแล้วครับผมก็เกือบเสร็จแล้วเหลือแต่นิดๆหน่อยๆครับผมจะแล้วแล้วครับผม วันนี้มาไก่ ขามจังหวัดเลยนี่พันไก่ ขามจังหวัดเลยนี่
โอ้
ขามจังหวัดมาตีเลยครับจากโคราชมาบุรีรัมย์ครับวันนี้
ไกลเติบเลยครับ
ไกลเติบไกลเติบ ไปเดี๋ยวทำครบแป๊บนึงครับผม ไกลแล้วเลยแหละ ครับ
หาวกต้นไว้นี่
ไหน
โอ้นี่นะ
โอ้ยมันอวบมันไม่มันใหญ่เฉยๆมัน้ก็ไม่ใหญ่หรอกทีนะ
โอ ย ครับทีหลังกับจุดนั่นจ้าทำ
คือจะจุดป่าเอาเลยนี่
ไปครับผม
เดี๋ยวผมเนี่ย
ลุยเลยลุยเลย
พานไก่นี่
จะทำแล้ว
ไปลุยกันเลยครับ กับพันไก่กำลังเตรียม ตัวครับ เอาถุงใส่ยามครับผม เอา
งานยามใหญ่ไป
ยามใหญ่ครับยามใหญ่ ครบพร้อม ไปแล้วครับไปลุยแล้วครับผม
ไปลามจุงเรา สวยเด้อ ครับผม พร้อมแล้ว
ครับรังผึ้งครับ ผมดูมุมกว้างเนาะ ดูไกลๆครับมุมกว้างครับผม ดูใกล้ชิดก็พานไก่ครับ กวดตรงกิ่งตายตรงนี้ออกได้เด้อ
มาเออ
มาไอเรา
ไหนจะมา
ใครจะไป เอา
ไปลูกครับไปลูก
<laughs> เอาต้นที่ตายฝั่งนี้ออกให้ได้
ต้องระวังมุมไฟ ไฟลุกดีเถอะ อยู่ฟังแล้วครับผม
เฮ้ย
ทำไมมันลุกล่ะ <coughs> โอ้ยไฟแห้ง มาใกล้ๆไปเลย
บ่ ขี้ข้าน เอาใครเข้ามาได้นี่
จับนานเลยครับผม
พึ่งจับหรือว่าพึ่งจับ
เพิ่งจับนานเลย
อ๋อ
โอ้
โอ้บินออกมาขักไปล่ะ เดี๋ยวผมลบก่อนครับ บินหาผมบึ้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 มเลยขนาดอยู่ไกลครับมีเบสนี่
กล้องครับผม โอ้ย ลุกดีเถอะ โอ้ยตายหลังแล้ว พี่จ๋าล่างแล้วจ้ะ ผึ่งล้างจ้ะ ก็ได้อยู่ครับผม มีจะ10 ลังเลยอย่างนี้ ดูไกลๆครับผม คนนั่นนี่ครับผม เห็นเนาะ เออน่ะ นี่ เอา ประหยัดตัดครับผม ยอดสุดยอดลังนี่ เฮ้ย มันก็ยังนี่อะดิ
ไฟกับลูกดีเออเนาะ
ไหนน้ำดอก เห็นมีน้ำ อ้าว จบดับ
อ๋อ ท่านไก่ลีลาอีกแล้วครับ
ผาลีลาครับผาลีลา ก็ไม่กินอ่ะ กินอ่ะ
คบไม่ติดครับพานไก่คบไม่ติด
พกไม่ได้เลย
คบไม่ได้ครับ แป๊บนึงครับ
โอ้ยพอมีครับ
โอ้เมื่อกี้ memory เต็มครับ <laughs> โอ้เซ็งเลยครับ memory เต็ม ต้องท้ายไหมครับ
ตัดหัวน้ำหวานก่อนเลย
ครับพันไก่กระ
อุ้ย จับนานนะผม
ตัดหัวน้ำหวานครับ
เหนียวน้ำหวานนี่ ปึ๊บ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  ไหนน้ำหวาน น้ำหวานเห็นมีจังเม็ดหรอ โอ้ยว่าจะมีน้ำหวานครับผม
เมื่อกี้มีเต็มเลยครับพันไก่ลีลาเกินก็เลยโดนดูดออกไปเมื่อ
โอ้ครับ ใส่เป็นไงล่ะครับผม
ต้องโทษพันไก่ครับ เมื่อกี้น้ำหวานเต็มเลยครับ
แก่เลยเราอย่างเงี้ย
ครบดับอีกแล้วครบดับไม่ได้รับไม่ได้อีกแล้ว
รับไม่ได้ที่นี่ลุกได้ดิ
ลีลามากครับพันไก่ลีลาครับ ไก่ลีลาครับไม่ใช่ตักนะโอ้ตักกับไก่เลยเนาะ โอ้
โอ้ยไหนแม่ที แตกรังหรือเปล่าวะหน้ามัน
ไม่มีเลยเนี่ย
อ่ะไม่ลุกก็ไม่ลุก ตอน เอา เท่าที่มีเลย เอาหมดเลยไหมนี่
เอามาทำไม
จักแล้ว
เอามาเลยก็ได้ แต่เอาไปทำขี้ผึ้ง ปล่อยมันก็ไม่คือเก่าแหละ
อ้าวหัวผึ่ง หัวหน้าแตกลัง โอ้หัวหน้ามันอยู่นี่ครับ
ตักแบกมาเลย
โอ้น้ำแตกรังครับผม ว่าแต่ไม่มีหัวน้ำ
ถึงว่ามันไม่จับตรงหัวน้ำเนาะ ผึ้งอ่ะมันไม่จับตรงหัวน้ำ
เอาน้ำไปเตรียมอะไรวะ เดี๋ยวตาแจ้งครับผม ถึงกำลังจะดูแล้ว ผมลีลาโหดเอา ตก น้ำแตกล้างครับผม ก็ได้ครับ ลวกเลย หัวหน้า ไปออกไป ไป ขอ เคแล้ว เดี๋ยวให้ฉันนะ
ปัดแม่ออกดีๆไปเลย
ไปครับออก ออก ครับออก อยู่ไม่ได้แล้วครับ
ออกมาแล้วครับ
วิ่งครับวิ่ง
อ่ะโอเคครับไปครับ ครับ นี่ครับได้มาอยู่ครับผม นี่ เอามีบินครับผมไปออกไปข้างนอกดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูกระรถเลยครับไป
ขาดไม่ใช่ผิด
สั่นกันไหนครับผมนี่ก็ผลงานพันไก่ยิบไปดูหน่อยครับ ลังพอได้ ลาบอยู่ครับ อันนี้หัวน้ำได้สัก
นี่หัวน้ำ
อ๋ออันนี้มันเป็นหัวน้ำจริงอยู่แต่ว่าไม่มีน้ำครับ มันมาใส่ในรังครับมาแทรกรังไว้ครับผม พออยู่ครับพอได้อยู่ครับผม ก็ต้องกลับแล้วครับค่ำแล้ว ได้เวลาแล้วครับผม
เวลาถอนไม่ใช่
ถอนมันถอนมัน
ถอนมัน
ถอนมัน โอเคครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม พานไก่ครับเงือบนาเลยครับมาพานไก่ครับไก่คนหากินครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กบพาลุยนะครับลุยไปทุกที่ทุกทางทุก ตำบลหนทางเลยนะครับ สัมภาระหลายจังเลย
นี่ครับ ดูเบื้องหลังครับผม สัมภาระครับ สัมภาระสัมภาระ เขาทำไมต้องเรียกสัมภาระ
ก็มัน
เป็นภาระใช่ไหมอ๋อ
ภาระ
<laughs>